ช่างก่อน รับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แม็กไกเวอร์ไปจากใจสุระ ทำได้ทุกอย่าง <laughs> มันมีแดดไหมเนาะฝั่งนี้ แต่แดดสำใดสำหนึ่งเนี่ยนั่น
ได้ไหม
ได้หมด นี่นะครับกำลังติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ง่ายๆนะครับ
ติดตั้งง่ายครับสนใจคลิกที่ตะกร้าได้เลย
ติดตั้งง่ายสนใจกดที่ตะกร้าได้เลย
ง่ายมากเลย
อ่า ง่ายมาก อุปกรณ์มีให้ครบแล้ว แต่อุปกรณ์การยิงก็หาเอาเองเจาะ
ก็แถมมาให้แค่เอามีสว่านก็ติดตั้งได้แล้ว
สว่านก็ติดตั้งได้แล้ว ถ้าใครขี้เกียจก็เอาลวดมัดเอา
วางไว้บนหลังคา
เออ นะเรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วก็เดินสายไฟไป
เอา
มีเทปพันสายอยู่
มีมีที่บรรทายป่ะล่ะ
ว่านั่นอยู่ มีมีมีอันนี้ติดตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่าฝั่งนี้จะเป็นไฟนะครับ
อันนี้ติดตั้งตัวไฟมัน ว้าวอย่า <laughs>
อ่าเอาเอียงสันไหน เอาขนาดไหน
อ่าขนาดนั้นแหละ
อืม อ่ะ
อีกข้างหนึ่ง
ได้ปะ
อ่าพอดี โอ้ แรงมากเลย โอ้ กำลังติดตั้งนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราก็จัดระดับให้มันหันหันคอลง เน้นความสว่างบริเวณนี้
ไม่
ตรงนี้ตรงนี้
สว่างหมดเลยด้วยนี่
สว่างตรงนี้ หักคอลงเลยให้แผ่วยางให้สว่างตรงนั่งเล่น
โอ้
เฮ้นั่นละ แล้วเราก็เสียบสายง่ายๆครับวิธีการติดตั้ง สายเขาให้มาพร้อมอยู่แล้ว
อ่า ต้องเสียบให้ถูกขั้วนะครับเห็นไหมครับมันจะมีร่องนะครับเสียบให้ถูกร่องมันนะครับอ่า
ใช่ใช่มีขั้วของมันอยู่ มีร่อง อืมมันมีร่องของมันอยู่
แต่ถ้าฝืนเสียบก็ได้นะ
เออมันเข้าของมันเองนั่นได้ละ
เข้าเอง เข้าเข้ามันเอง
แล้วก็หมุนล็อก
ล็อกไป
เอารีโมทลองดูสิรีโมทนี่รีโมทเขานะครับ นั่น
อ่าเทปบรรทายให้หน่อย
รีโมท เรียบร้อย ติดตั้งเสร็จภายในยี่สิบนาที ถ้ามีอุปกรณ์ครบนะครับ มีบันไดมีอะไรครบ เสร็จภายในยี่สิบนาที ขั้นตอนสุดท้ายก็จัดสายไฟ ที่เขาให้มายาวพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จัดสายไฟให้มันอยู่ใน ตำแหน่งที่มันสวยงาม ไม่ ไม่เกะกะเกินไป ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จัดสายไฟเข้าที่เข้าทาง
อ่าไม่ต้องตัดเนาะเอาไว้งี้เนาะ
ไม่ต้องตัดนั่นแหละครับ
เท่ดี
เนี่ย
โอเค
ตัวข้างนอกก็จะเป็นตัวรับ ตัวผลิตไฟฟ้านะครับ แผงโซลาร์เซลล์ ตัวข้างในก็จะเป็นหลอดไฟ ทดสอบดูสิเนี่ยนะเขามีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ มีรีโมทมาให้ นั่นเห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย สนใจก็กดที่ตะกร้าเลยนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่าไม่มั่นใจเด้อ ดูโปรโมชั่นเอานะครับ